สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง การดูแลลูกอ๊อดนะครับ จากการ ที่เราเพาะในช่วงหน้าหนาวนะครับ ในอากาศ ต่ำกว่า 20 องศานะครับ ของบ่อกบ ของพี่ต่อสิงห์บุรีนะครับ ก็ เกิดจากการพูดคุยแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนกัน เห็นว่าปัญหานี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ได้พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ พี่ต่อสิงห์บุรีนะครับเจ้าของบ่อกบสิงห์บุรี นะครับ ก็ได้นำคลิปนี้นะครับ ได้มาถ่ายทอดเรื่องราว นะครับ ของการ เพาะพันธุ์กบในช่วงหน้าหนาวที่ อุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศา และก็มีวิธีการดูแลไม่ให้ ลูกอ๊อดนอกอากาศ ที่หนาวจัดอย่างไรบ้างนะครับ ครับ ก็จากการพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชม ท่านก็จะเห็นได้ว่าการเพาะลูกอ๊อดนะครับ เพาะลูกกบในช่วงหน้าหนาวเนี่ย เป็นเรื่องที่กระทำได้ยากมากนะครับ ยิ่งอุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศานะครับ แต่ ขอ ชมนะครับบ่อกบ พี่ต่อสิงห์บุรีมากนะครับ ที่สามารถทำการเพาะพันธุ์กบ ในอุณหภูมิ 20 องศาได้สำเร็จนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมมีปัญหาและอุปสรรคนะครับ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับการเลี้ยงกบใน กระชังบกนะครับ หรือว่าเป็นบ่อปูนนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ครับยิ่งในช่วงหน้าหนาวแล้วก็นะครับ คือการ เลี้ยงกบหรือว่าการเพาะพันธุ์กบนะครับ ในกระชัง บกหรือว่าในบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ก็จะพบว่าในบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ก็จะมี อุณหภูมินะเย็นกว่านะครับ จากที่ ทุกวันนี้นะครับ อากาศที่สิงห์บุรีนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 16-17 องศา ก็ถือว่าหนาวทีเดียวนะครับ แต่นี่เป็นผลงานการ เพาะพันธุ์กบนะครับ ของ พี่ต่อสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งมีอุณหภูมิณวันนั้นนะครับ วันที่ 31 ธันวาคม 2563 เนี่ย ประมาณ 20 องศาเซลเซียสนะครับ ก็นับมาถึงวันนี้ก็ 13 วันนะครับ ปัญหาที่พบก็คือพอเรา เพาะกบเสร็จเรียบร้อยเพาะพันธุ์กบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เกิดปัญหาว่ากบ หรือว่าลูกอ๊อดเนี่ยน็อกน้ำนะครับก็เลยเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนกัน นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าการเลี้ยงในบ่อปูนนะครับ หรือว่าการเพาะในบ่อปูนในหรือว่ากับในกระชังบกเนี่ยบ่อปูนนะครับ เกิดการ น็อกอากาศ มากกว่านะครับมีการเกิดการน็อกน้ำขึ้นนะครับ จึงได้ พูดคุยกับ พี่ต่อสิงห์บุรีนะครับเจ้าของบ่อกบ นะครับก็เลยลองทดลองปล่อยน้ำเข้าไปนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่น นะครับแต่ปรากฏว่าก็ยังมีเกิด การ น็อกอากาศนะครับ ของลูกอ๊อดอยู่นะครับ แต่พอเรามาเปรียบเทียบนะครับจาก ในกระชังบกพบว่าในกระชังบกนี่รอดนะครับท่านผู้ชมรอด ก็เลย เนี่ยนะครับ สังเกตในกระชังบกนะครับก็ยังสมบูรณ์ นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะครับในการดูแล พ่อแม่พันธุ์กบ แล้วก็การเพาะพันธุ์กบการ ดูแลลูกอ๊อดในหน้านี้นะครับซึ่งใครสามารถดูแลในหน้านี้ได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวเพราะว่า ถ้าเราเพาะพันธุ์ในหน้านี้ได้นะครับก็ ลูกอ๊อดหรือว่ากบก็จะมีราคาสูงตามมาด้วยนะครับเพราะว่า องค์ประกอบที่สำคัญก็คือเรื่องอากาศนะครับก็จะเห็นว่าในกระชังบกนะครับก็จะมีความอบอุ่นมากกว่า นะครับ ก็เลย สำหรับบ่อของพี่ต่อเองนะครับก็ใช้วิธีการย้ายจาก บ่อปูนซีเมนต์นะครับมาใส่กระชังบก นะครับเพื่อให้ลูกอ๊อดอยู่รอดแล้วก็ สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ นะครับก็ดูแล้วลูกอ๊อดก็ แข็งแรงนะครับ ก็คือเรื่องของประสบการณ์ตรงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องความเข้าใจนะครับบางทีเราจะดูเฉพาะทฤษฎีหรือว่า อาจจะไปศึกษาจากฟาร์มอื่น หรือการเลี้ยงแบบอื่น นะครับมาใช้ในพื้นที่ของเรา นะครับอาจจะมีบริบท ที่แตกต่างกันออกไปนะครับจากนั้นเราต้องทดลอง เลี้ยงเองนะครับแล้วก็ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับกับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง นะครับ อย่างของพี่ต่อนี่ก็จะ นี่นะครับก็จะใช้ออกซิเจนเข้ามาด้วยนะครับ นะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องเข้าใจวิถีชีวิตแล้วก็ช่วง อากาศแบบนี้ด้วยนะครับ ก็มีหลายวิธีเช่นกันนะครับ หลายท่านอาจจะใช้การคลุมแล้วก็เปิด ไฟนะครับ สร้างความอบอุ่นให้กับลูกอ๊อด ก็ได้นะครับ อย่างของพี่ต่อสิงห์บุรีก็จะ ใช้ออกซิเจนเข้ามาด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ก็ถือว่าก็ทำให้ลูกอ๊อดนะครับรอดในครั้งนี้นะครับ แต่ถ้าเราแก้ปัญหาไม่ทันนะครับ ก็คิดว่าคงจะน็อกอากาศทั้งบ่อ นะครับ ก็ถือว่าวิธีการแก้ปัญหานี้ก็ได้ผลนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงให้พี่ต่อได้พูดคุยสักนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้ เป็นบ่อที่เก็บน้ำนะครับ แล้วก็น้ำสักประมาณ30 เซนนะครับเป็นน้ำบาดาลที่เราพักไว้ ที่จะลองใช้แก้ปัญหาในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็วิธีเก็บ แม่พันธุ์หลัก
ครับสังเกต การเก็บพ่อแม่พันธุ์ของพี่ต่อนะครับ ก็ต้องเปิดไฟสร้างความอบอุ่นให้พ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับ
ส่วนนี้เป็นแม่พันธุ์เหลืองสีทองที่เราแยกไว้ต่างหากนะครับ ก็ช่วยโดยใช้ ไฟร้อยแรงเทียนส่องนะครับ
ก็ใช้ไฟแล้วก็จะต้องมีผ้าคลุมนะครับกันอากาศหนาวนะครับ สร้างความอบอุ่นให้กับกบพ่อแม่พันธุ์อีกทางหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นแม่หลักของบุรีรัมย์ที่เก็บแยกไว้พิเศษนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์
ครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเก็บพ่อแม่พันธุ์ ในช่วงหน้าหนาวของบ่อ กบพี่ต่อสิงห์บุรีนะครับ ก็คือจะ ใช้วิธีการกบจำศีลแบบง่ายๆนะครับ ก็คือโดย จะมีฟางกองไว้ แล้วก็อาจจะใช้วัสดุนะครับทำเป็นช่อง นะครับ เพื่อที่จะให้กบได้แทรกตัวเข้าไปจำศีลนะครับ และก็ทำหลายที่เหมือนกัน นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ต่อ พาไปดูว่าเวลากบเข้าจำศีล เราจะจำศีลยังไงมั่งนะครับ ครับสำหรับ กบนะครับเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้ก็จะเราก็จะใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำแล้วเราก็ต้องขุนอาหารนะครับ ให้เต็มที่ซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะปล่อยให้เขาเข้าไปจำศีลนะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บพ่อแม่พันธุ์ในช่วงฤดูหนาว แล้วก็เป็นวิธีที่ ลดต้นทุนก็คือลดอาหารได้ดีเลย คือเราจะไม่ให้อาหารอีกนะครับ จนกว่าจะหมดฤดูหนาวนี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ ก็ สุดยอดมากเลยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับดูแล้วกบนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับท่านผู้ชมนี่ก็พี่ต่อไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ หลังจากที่ให้ จำศีลนะครับ เป็นการเก็บพ่อแม่พันธุ์ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ครับนี่เป็นลูกอ๊อดนะครับที่ได้รับการแก้ปัญหา จาก อาการนอกอากาศนะครับ จาก บ่อปูน ซีเมนต์นะครับ ก็มาใส่ กระชังบกนะครับ ส่วนของพี่ต่อนี่ก็จะใช้ออกซิเจนช่วยด้วยนะครับ เพราะว่า ในวงบ่อในบ่อปูนซีเมนต์นะครับ อากาศเขาจะหนาวเย็นมากนะครับ ถึงแม้เราจะแก้ปัญหาโดยการเพิ่มน้ำให้สูง 30 เซนติเมตรนะครับ ก็พบว่า น้ำก็ยัง หนาวอยู่นะครับ ซึ่งไม่เหมาะต่อการดูแลลูกอ๊อดในช่วงอายุ 13 วันนี้นะครับ ส่วนมา ใส่กระชังบกนะครับ แบบนี้นะครับ เพิ่มน้ำ 30 เซนติเมตรนะครับ ก็จะทำให้อุณหภูมิของน้ำสูงขึ้นนะครับ ก็เหมาะแก่การเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ ก็จะทำให้ ลูกอ๊อดเจริญเติบโตไปได้ในช่วงหน้าหนาว ก็คือให้อยู่รอดได้ นะครับ นี่ก็ ขอบคุณ พี่ต่อสิงห์บุรีนะครับ ที่ได้นำประสบการณ์ตรงนะครับ ที่ได้พูดคุยกันนะครับ ได้นำมาแลกเปลี่ยนกับ FC ทุกท่าน นะครับ ท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปแล้วมีวิธีการแก้ปัญหา ที่แตกต่างไปจากนี้ก็ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาการเลี้ยงกบ นะครับยิ่งเป็นช่วงใน ช่วงหน้าหนาวเนี่ยครับการดูแลลูกกบหรือลูกอ๊อดหรือพ่อแม่พันธุ์ กบของเราเนี่ยก็จะดูแล ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่วันนี้ก็รอดแล้วนะครับก็อีกหนึ่งความสำเร็จนะครับในความพยายาม ในการดูแล ลูกอ๊อดให้รอดปลอดภัยนะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ทางช่องก็ ขอขอบคุณนะครับ พี่ต่อสิงห์บุรีมากนะครับครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ของเราด้วยนะครับถ้า หากนำเสนอขาดตกบกพร่องประการใดก็ คอมเมนต์เข้ามาก็ติชมกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ต่อสิงห์บุรี นะครับบ่อกบสิงห์บุรีนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ